ใหม่ไหมคะ one two three four five
อันนี้มาเป็นเริ่มรถนะคะอันนี้เราต้องหมุนตรงนี้นะคะ
แม่กดตรงสีแดงเลื่อนไป
เออดีมองน้องอย่าเดี๋ยวน้องกำลังซ่อมอยู่
ถ้าปิดก็กดตรงสีแดงใหม่
ต้อง save ด้วยใช่ไหม
ใช่
save ให้น้องหน่อย ไปเจาะสิเจาะมันก็มันไม่ใช่ ยังไม่ใช่ปะยางต้องดูนี่น็อตพวกน็อตกุญแจเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วล่ะขันน็อตน่ะ อ้าว นี่
ไม่ทำให้หน่อย
นี่ นี่
ดูชมหน้าคุณแม่เขาสิ
นี่ ชมหน้าคุณแม่ครับ
นิกกี้ถ่ายรูป
ว่าชื่อ อันนี้คือรถใครคะ ตอนนี้กำลังทำซ่อมรถอยู่เหรอคะรถล้อยางทำไมมันไม่สวยเลยค่ะ มันเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ
โอ้ค่ะอันนี้นะตั้งไว้ค่ะเอาไว้โชว์นะคะเอานี่นะเอาไว้โชว์
เอาไว้โชว์งานอะไรคะ